ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาพระภิกษุสามเณรที่รัก ตอนนี้ไปก็มาปรารภเรื่องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันต่อไป ในช่วงนี้ผมก็ยังยังป่วยอยู่นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่สามสิบเอ็ดเทวทุมปริกาสูตร ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด ตอนนี้ไปผมคิดว่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะเข้าใจอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ยาก พระพุทธเจ้าทรงตรัสต่อไปว่านิโครธะ บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะ ย่อมถึงส่วนสองในโภชนะทั้งหลายว่าสิ่งนี้ควรกับเรา สิ่งนี้ไม่ควรกับเราสิ่งใด ที่ไม่ควรแก่เขา เขามุ่งละสิ่งนั้น แต่สิ่งใดที่ควรแก่เขาเขามีความกำหนัดยินดีลืมสติ ติดสิ่งนั้นไม่แลเห็นโทษ ไม่มีปัญญาสลัดออกบริโภคอยู่แม้ข้อนี้ย่อมเป็นปกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะ ทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะ ด้วยคิดว่าพระราชา มหาอมาตย์พระราของพระราชากษัตริย์พราหมณ์ข้าบดีเดรัจฉี เขาจากสักการะเคารพเพราะเหตุแห่งการใคร่ในลาภสักการะสรรเสริญ แม้ข้อนี้ย่อมเป็นกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะ อันนี้เรียกว่าทำติดต้องการเคารพไม่ถูกต้องต้องทำเพื่อละ ท่านกล่าวต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะ ย่อมเป็นผู้รุกรานสมณะหรือพราหมณ์อื่นแต่ไหนๆว่า ก็จะไหนผู้นี้เลี้ยงชีพด้วยวัตถุหลายอย่าง กินวัตถุทุกๆอย่าง คือเกิดพืชเกิดแต่เหง้าพืชเกิดแต่ลำต้นพืชเกิดแต่ผล พืชเกิดแต่ยอดพืชเกิดแต่เมล็ดครบห้า ปลายฟันของวันนี้คมดุจจะสายฟ้าบุคคลทั้งหลายย่อมจำกันได้ด้วยวาทะ ว่าเป็นสมณะแม้ข้อนี้ก็เป็นอุปกิเลสแก่ผู้มีตบะ จึงกล่าวต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะ เห็นสมณะหรือพราหมณ์อื่น ที่เขาสักการะเคารพนับถือบูชาอยู่ ในสกุลทั้งหลายเขาดำริอย่างนี้ว่าคนทั้งหลาย ย่อมสักการะเคารพนับถือบูชา สมณะหรือพราหมณ์ชื่อนี้แล ผู้เลี้ยงชีพด้วยวัตถุหลายอย่าง ในสกุลทั้งหลายแต่ไม่สักการะเคารพไม่นับถือ ไม่บูชาเราผู้มีตบะเลี้ยงชีพด้วยวัตถุ เศร้าหมอง เขาเป็นผู้ให้ความริษยาความตระหนี่เกิดขึ้นในตระกูลทั้งหลายเหล่านี้ แม้ข้อนี้ก็ย่อมเป็นปกิเลสกับผู้มีตบะ ผมขออ่านรวดไปเลย ท่านกล่าวว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะ เป็นผู้นั่งในที่ที่ที่คนจะเห็น ข้อนี้แลย่อมเป็นปกิเลส ข้อนี้รู้สึกว่าญาติโยม บางท่านสงสัยว่านั่งในบ้าน เด็กเดินไปเดินมาคนในบ้านเห็นจะเป็น จะเป็นอุปกิเลสไหม ก็ต้องขอตอบว่าไม่เป็น ตามที่กล่าวนี้ท่านหมายถึงการโอ้อวดให้คนอื่นเห็น เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นนักเจริญกรรมฐานเจริญตบะ อย่างนี้เป็นอุปกิเลส แต่ว่าท่านนั่งในบ้านเป็นคนของบ้านเราจะเห็นเราหลบกันไม่ได้อันนี้ไม่เป็นไร พอต่อไปท่านกล่าวว่านิ้วดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะย่อมแสดงตนไปในที่ตระกูลทั้งหลายว่า กรรมแม้นี้อยู่ในตบะของเรา กรรมแม้นี้อยู่ในตบะของเราแม้ข้อนี้แล ย่อมเป็นปกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะนี่หมายความไปโอดเขา ว่าฉันปฏิบัติอย่างนั้นฉันปฏิบัติอย่างนี้มันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้อันนี้ไม่ควรนะครับ นอกจากเขาจะหารือด้วยด้วยนี่เรื่องหนึ่งต่างหาก แล้วพระพุทธเจ้าทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะ ย่อมเสพโทษอันปกปิดบางอย่าง เขาถูกผู้อื่นถามว่าโทษนี้ควรแก่ท่านหรือ ก็กล่าวโทษที่ไม่ควรว่าควร กล่าวโทษที่ควรว่าไม่ควร เขาเป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ดังนี้ แม้ข้อนี้ย่อมเป็นกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะ ลงกล่าวเท็จก็หมดเรื่องแล้วไม่ต้องพูดกันนะ เลว พระพุทธเจ้าทรงตรัสต่อไปว่านิโครธะ บุคคลผู้มีตบะ เมื่อตถาคตหรือพระสาวกของตถาคตแสดงธรรมอยู่ ย่อมไม่ผ่อนตามปริยายซึ่งควรจะผ่อนตามอันมีอยู่แม้ข้อนี้แลย่อมเป็นกิเลสกับบุคคลผู้มีตบะ นี่หมายความว่าข้อที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่นะ ถ้าคนที่เขาดีกว่าเรา ที่ท่านตัดกิเลสหมดแล้วมาแนะนำ ว่าอันนี้มันพลาดไปนะอันนี้มันผิดไปแก้ไขสมัยอย่างนี้ควรจะทำถ้าไม่ทำก็ไปปกิเลสแค่จมปรัง ท่านตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะ เป็นผู้ผูกเป็นผู้มักโกรธ แม้โกรธนี่ก็กิเลสมันหยาบมาก เป็นผู้ผูกโกรธมันต้องจองเวรจองกรรมแม้ข้อนี้แลย่อมเป็นกิเลสกับผู้มีตบะอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบาย ทรงตรัสต่อว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะเป็นผู้มีความลบหลู่ ให้ความลบหลู่นี่จิตมันเลวนะว่าเขาเลวอย่างนั้นเขาเลวอย่างนี้ตีเสมอ เราเล็กแต่เขาเข้าใจว่าใหญ่ เรายังดีกว่าตีเสมอเขานี่ใช้ไม่ได้ มีริษยาคืออิจฉาเขาเนี่ยตนี ขี้เหนียว แล้วก็โอ้อวด มีมายาคือชอบหลอกลวง มีนิสัยกระด้าง แล้วก็ถือตัวจัด เป็นผู้มีความปรารถนาลามก ไปสู่อำนาจแห่งความปรารถนาลามกเป็นมิจฉาทิฏฐิคือมีความเห็นผิด ประกอบไปด้วยทิฏฐิอันดิ่งถึงที่สุดคือไม่ยอมถอนตัว เป็นผู้ลูบคลำทิฏฐิเอง ไอ้ลูบคลำเนี่ยหมายความไม่ทำจริงไม่ทำจัง ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา แล้วก็เป็นผู้ถือมั่นสละคืนได้ยาก แม้ข้อนี้แลย่อมเป็นกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะ ท่านตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะท่านจะพึงสำคัญข้อความนี้เป็นไฉน การในบาปด้วยตบะเหล่านี้เป็นอุปกิเลสหรือไม่เป็นอุปกิเลส ท่านนิโครธะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การในบาปด้วยตบะอย่างนี้ เป็นอุปกิเลสแท้ จะไม่เป็นกิเลสไม่เป็นอุปกิเลสหาไม่ได้บุคคลผู้มีตบะในโลกนี้ พึงประกอบไปด้วยอุปกิเลส เหล่านี้มาครบทุกอย่าง ข้อนี้แลเป็นฐานะที่จะมีได้จะโปรดกล่าวไปยายถึงอุปกิเลสบางข้อ นี่ท่านนิโครธายอมรับว่าสิ่งที่เป็นมาแล้วเนี่ยคนที่ปฏิบัติหวังดีหวังชอบหวังละกิเลส แต่ไปเกาะติดความเลว ที่พระพุทธเจ้าทรงไม่เห็นด้วยท่านความจริงนิโครธะนี่ท่านก็ดีนะ แต่ผมก็จะขออ่านต่อไปเพราะว่า ไอ้ฉบับที่แล้วแล้วมาเนี่ยที่ที่ทำมาแล้วรู้สึกเอาอะไรเข้ามาผสมเยอะแยะไม่ทันใจฟัง ผมฟังแล้วก็รู้สึกรำคาญแต่เวลานั้นมันป่วยมากครับ มันป่วยมากจริงๆผมก็มันใกล้จะตาย ผมคิดว่าถ้าจะตายก็คลายอารมณ์ คือเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาผสมซะเยอะแต่มันก็ยังน้อยกว่าอารมณ์จริงของผม ผมฟังฟังดูแล้วรู้สึกว่าท่านผู้รับฟังจะอึดอัดใจมากได้เอาใหม่ ฉะนั้นตอนนี้ไปขอถือฉบับนี้เป็นสำคัญเพื่อความเข้าใจง่ายๆทีนี้ต่อไปพระท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถึงต้องกล่าวถึงฐานะของผู้บริสุทธิ์ที่มีผู้มีตบะ คือปฏิบัติตามนี้บริสุทธิ์ถ้าว่าอย่างนั้นนะเข้าใจง่ายๆ ผมจะอ่านไปเลยรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรยาก ทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะในโลกนี้ ย่อมถือมั่นตบะ เขาเป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่มีความดำริบริบูรณ์ด้วยตบะนั้น ข้อนี้ ข้อที่ผู้มีตบะถือมั่นตบะไม่ดีใจไม่มีดำริบริบูรณ์ ด้วยตบะนั้นอย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างหนึ่งในฐานะนั้น นี่ก็หมายความปฏิบัติอยู่แล้วมันยังไม่ถึงอรหันต์นี่ ถ้ายังไม่ถึงอรหันต์เพียงใดก็ยังไม่พร้อมคิดว่าดี เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะ จงจำว่าถ้ายังไม่ถึงอรหันต์จงอย่าเพิ่งคิดว่าดี และขอท่านทั้งหลายจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์ และก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระผู้ทรงฌาน ถ้อยคำทั้งหมดนี้ผมขอเอามาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ผมเองก็จะประคับประคองตัวแค่จะไม่ตกนรกแล้วตกนรกขุมตื้นๆก็พอใจแล้วเอางี้ก็แล้วกันนะ ถ้าใครก็ถามก็บอกว่าหลวงพ่อทำไมยอมรับอะไรทั้งหมด ไอ้ที่ไม่ยอมรับนี่ไม่ใช่ปกปิด ก็ถือว่าเราก็ทำกันเพื่อความสบายใจเท่านั้นก็พอ เป็นกล่าวต่อไปว่านิโครธะ บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะ เขาย่อมไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่นด้วยตบะนั้นอย่างนี้เขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์ในตบะนั้น ก็ไม่ต้องอธิบาย ท่านกล่าวต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะ ย่อมถือมั่นตบะ เขาย่อมไม่เมา ไม่ลืมสติ ย่อมไม่ถึงความเมาด้วยตบะนั้น เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะอย่างนั้น ก็ง่าย แล้วก็ทรงตรัสต่อว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะ เขาให้ลาภสักการะความสรรเสริญ เกิดขึ้นโดยตบะนั้นเขาเป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่มีความดำริบริบูรณ์ไปด้วยลาภสักการะสรรเสริญนั้นอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น ก็จำให้ดีก็แล้วกันนะ ต่อไปท่านบอกว่าดูก่อนนิโครธะคำอื่นที่ควรจะกล่าวยังมีอยู่อีก บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะ เขาให้ลาภสักการะและความสรรเสริญ เกิดขึ้นด้วยตบะนั้นเขาย่อมไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่นได้ลาภสักการะและสรรเสริญนั้นอย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น แล้วก็ทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะ ย่อมถือมั่นตบะย่อมไม่ถึงส่วนสองในโภชนะทั้งหลายว่า สิ่งนี้ควรแก่เราสิ่งนี้ไม่ควรแก่เรา ก็สิ่งใดที่ไม่ควรแก่เขา เขาไม่มุ่งละสิ่งนั้นเสีย ส่วนใดที่ควรแก่เขาเขาไม่กำหนัด เอางี้อะไรกันก็สิ่งใดที่ไม่ควรแก่เขา เขาไม่มุ่งละในสิ่งนั้นเสียนะ สิ่งใดที่ควรแก่เขาเขาไม่กำหนัด ไม่ลืมสติ ไม่ติดในสิ่งนั้น และเห็นโทษมีปัญญาคิดสลัดออก บริโภคอยู่อย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น นี่ความไม่ติดในอาหารทุกอย่าง นี่กล่าวต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะคำอื่นยังมีอยู่อีก บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะ แต่เขาไม่คิดว่าพระราชามหามาตย์ของพระราชากษัตริย์พราหมณ์ก็ คฤหัสถ์เดรัจฉีจากสักการะเคารพเรา เพราะเหตุแห่งความใคร่ลาภสักการะความสรรเสริญอย่างนี้ก็ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะอย่างนั้นคือปฏิบัติเพื่อความดีไม่มุ่งให้เขานับถือ แต่ทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะคำอื่นที่คนกล่าวยังมีอยู่อีกอีก บุคคลผู้มีตบะไม่เป็นผู้รุกรานสมณะหรือพราหมณ์เหล่าอื่น ว่าจะไหนเป็นผู้เลี้ยงชีพด้วยวัตถุหลายอย่าง กินวัตถุทุกอย่างคือพืช เกิดแต่เหง้าพืชเกิดแต่ลำต้นพืชเกิดแต่ผลพืชเกิดแต่ยอด พืชเกิดแต่เมล็ดที่เคารพห้าปลายฟันของพวกนั้นดุจสายฟ้าคนทั้งหลายย่อมจำกันได้โดยวาทะไม่ว่าเป็นสมณะอย่างนี้ เขาย่อมเป็นผู้ประเสริฐบริสุทธิ์ในฐานะนั้น ท่านกล่าวต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะ เห็นสมณะหรือพราหมณ์อื่นที่เขาสักการะเคารพนับถือบูชาอยู่ในสกุลทั้งหลาย เขาไม่ดำริอย่างนี้คนทั้งหลายย่อมสักการะเคารพนับถือ บูชาสมณะพราหมณ์ชื่อนี้ ผู้เลี้ยงชีพด้วยวัตถุหลายอย่างในสกุลทั้งหลาย ผมขอโอกาสพลิกหนังสือหน่อยเสียงจะขาดไปนิดหนึ่ง แต่ไม่สักการะเคารพนับถือไม่นับถือไม่บูชาเราผู้มีตบะ เลี้ยงชีพด้วยวัตถุเศร้าหมอง เขาไม่ให้ความริษยาและความตนีเกิดขึ้นในตระกูลทั้งหลายดังนี้ เขาย่อมเป็นผู้ประเสริฐบริสุทธิ์ ในฐานะนั้น ผมจะอ่านเรื่อยๆไปเพราะว่าไม่มีอะไรยาก ทรงตรัสต่อว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะ เป็นผู้ไม่นั่งในที่ทางคนจะเห็น อย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นอันนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าเรานั่งแล้วคิดว่าไม่มีใครจะมาเห็นเผอิญเขามาเห็นเองเป็นเรื่องของเขา แต่ก็พยายามนั่งในที่ลับให้ได้ก็แล้วกัน สำหรับญาติโยมที่มีความสงสัยว่านั่งในบ้านเด็กเห็นจะเป็นไรไปไปเป็นไรไหม ก็ต้องขอตอบว่าไม่เป็นไรไม่ได้ตั้งใจอดในบ้านไม่เป็นไรไม่ใช่คนอื่น แล้วทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะ ย่อมไม่เที่ยวแสดงตนไปในตระกูลทั้งหลายว่ากรรมแม้นี้อยู่ในตบะของเรา กรรมแม้นี้อยู่ในตบะของเราอย่างนี้ เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นอันนี้หมายความว่าโอ้อวด ไปคุยเขาว่าท่านทำอย่างนั้นท่านทำอย่างนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไม่ควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบรู้ว่าคำคล้องคอนะขอโทษเถอะครับอย่าแสดงเลยครับไม่ดีหรอก ต่อไปท่านตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ บุคคลผู้มีตบะย่อมไม่เสพโทษนั้นปกปิด บางอย่าง เขาถูกผู้อื่นถามว่าโทษนี้ควรกับท่านหรือ กล่าวโทษที่ไม่ควรว่าไม่ควร กล่าวโทษที่ควรว่าควร เขาผู้ผู้ไม่กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ดังนี้ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น เออแต่ว่าต่อไปเลยครับเพราะไม่ยาก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะเมื่อตถาคตหรือพระสาวกของตถาคตแสดงธรรมอยู่ ย่อมผ่อนปลนตามปริยายซึ่งควรผ่อนตามอันมีอยู่อย่างนี้ เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น ทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะ ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มักผูกโกรธอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นไม่โกรธด้วย และก็ไม่จองล้างจองผลาญด้วยนะครับ จึงกล่าวต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตบะ ไม่เป็นผู้ลบหลู่ ไม่ตีเสมอไม่ริษยาไม่ตนีไม่โอ้อวดไม่มีมายาคือเจ้าเล่ห์หลอกลวง ไม่แข็งกระด้างไม่ถือตัวจัด ไม่เป็นผู้มีความปรารถนาลามก ไม่ไปสู่อำนาจแห่งความปรารถนาลามก ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ประกอบด้วยทิฏฐิอันดิ่งถึงที่สุด ไม่เป็นผู้ลูบคลำทิฏฐิเอง ไม่เป็นผู้ถือมั่นไม่ และก็เป็นผู้สละคืนง่ายอย่างนี้เขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น ต่อไป ทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะท่านอย่าสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะจะบริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์ ถ้าว่าอย่างนั้นนะ ท่านถามว่าจะบริบูรณ์ไหมหรือบริสุทธิ์ไหมหรือไม่บริสุทธิ์ ถ้านิโครธะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะเหล่านี้บริสุทธิ์แท้ ไม่บริสุทธิ์หาไม่ได้เป็นกิริยาที่ถึงยอดถึงแก่น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะ การหน่ายบาปด้วยตบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้ เป็นกิริยาที่ถึงยอดหรือถึงแก่นก็หาไม่ได้ที่แท้เป็นเพียงแค่สะเก็ดความดีที่ตถาคตสอนเท่านั้น สำหรับเรื่องนี้ผมก็ย่ำมาเกือบแย่ ว่าตอนนี้กำลังเครียดและกำลังป่วยกำลังป่วย มันดีขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็สงสารพวกท่านที่ต้องฟังเรื่องราวที่ประกอบที่ยาวเกินไป และกว่าจะฟังข้อวัดปฏิบัติก็แสนยาก เป็นนั้นว่าพระโยคาวาจรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ดี ฟังมาแล้วนะครับ สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอุปกิเลส ขอให้ถือว่าเป็นระเบียบของวัด สิ่งนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทภิกษุสามเณรทุกองค์จงพยายามละให้เด็ดขาด อย่าให้ปรากฏแก่กายและวาจา ตอนนี้ถ้าพูดถึงการละ มันก็ยากเหมือนกัน เรายังไม่ใช่พระอรหันต์ เรายังดีไม่พอ ในเมื่อยังละไม่ได้จริงๆก็ระงับมันไว้ในใจ อย่าปล่อยให้มันไหลออกมาทางกายและวาจา ใช้ขันติบารมีเข้าข่ม ให้ข่มขังมันไว้ในใจ ใช้วิริยะบารมีเข้าทำลายให้มันหมดสิ้นไป ใช้ปัญญาบารมีเป็นอาวุธกล้าเข้าฟันฝ่าอุปสรรคคือปกิเลสทั้งหลายให้หมดไปจากใจค่อยๆทำนะครับ แต่ก็จงอย่าลืมนะครับสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดี หากว่าท่านปฏิบัติตัดยังไม่ได้ ก็ให้มันขังอยู่แค่ใจจะไหลถึงกายกายและวาจา ถ้าท่านผู้ใดปล่อยไหลมาทางกายก็ดีทางวาจาก็ดี ก็อย่าถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้ฝ่าฝืนความดีของสำนัก ถือว่าเป็นผู้ฝืนระเบียบของสำนัก เราก็จะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ฉะนั้นขอคณะสงฆ์ผู้มีอำนาจพิจารณา คณะสงฆ์นี่ก็เหมือนกันนะต้องดูตัวเองด้วย อ่านไปแล้วก็ฟังไปว่าดูที่ว่าเรากับเขาสิ่งใดที่ห้ามเราทำหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราทำก็ใช้ไม่ได้นะครับ เราทำเราลงโทษเขาไม่ได้เราต้องไม่ทำด้วย และก็ช่วยกันกำจัดคนเลวให้พ้นไปจากสำนัก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในวัดของเรา นอกจากระเบียบปฏิบัติที่มีมาแล้ว อันดับแรกเราให้ปฏิบัติมโนมยิทธิให้ได้ ถ้าไม่ได้มโนมยิทธิมนิธิเราไม่ยอมให้บวช รายการที่สองยืนยันรับรองเรื่องระเบียบของวัดและพระวินัยจะไม่ละเมิด และบริการที่สามนี่มีความสำคัญด้านอุปกิเลสทั้งหลาย เขาจะต้องยืนยันว่าไม่ปล่อยให้มันไหลออกมาทางกายและวาจา ถ้าปรากฏว่าไหลมาจากทางกายและวาจาไหลในสำนักก็ดีไหลนอกสำนักก็ดี ถ้ามีหลักฐานให้กำจัดออกไปทันทีอย่าให้อยู่ในวัดเป็นอันขาด แล้วก็ระเบียบปฏิบัติใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสในอุทุมปริกาสูตร ว่าความดีถึงขั้นสะเก็ด ขั้นสะเก็ดความดีนะดูกันให้ดีนะครับ ท่านที่มาที่โชว์คอมานะ บางทีก็ชูคอมาในฐานะยศถาบรรดาศักดิ์สูงมั่ง บางทีก็ชูคอมาในฐานะตำแหน่งการงานสูงบ้าง บางทีก็ชูมาในฐานะที่มีศักดิ์ศรีมีทรัพย์สินสูงบ้าง เราก็ดูว่าความดีของท่านผู้นั้นเข้าถึงสะเก็ดความดีไหม ด้านสะเก็ดนี้ต้องระมัดระวังให้ว่ามากนะครับ ถ้าสะเก็ดไม่ทรงตัวหมายความสะเก็ดความดีไม่ทรงตัวอย่างอื่นมันก็ทรงตัวไม่ไหว ฉะนั้นขอบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายและบรรดาคณะกรรมการสงฆ์ พยายามทรงตัวตามความดีนี้ให้มาก ทบทวนไว้เสมอคัดเศษมี ไม่เช่นนั้นวันวัดเราเวลานี้พระไตรปิฎกมีเยอะ ที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถวายมานี่หลายฉบับหลายชุด มาก ท่านจะสามารถเอาไปอ่านได้แต่ต้องรักษาของสงฆ์ให้ดี เปิดดูพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด แล้วก็ดู สูตรที่เรียกว่าอุทุมปริกาสูตรในขณะหน้าประมาณสามนั่นประมาณหน้าสามสิบ อันนี้จะเป็นของไม่ยากเพื่อปฏิบัติกัน ก็รวมความว่าขั้นสะเก็ดจะต้องทรงให้ได้แน่นอน ในการคบหาสมาคมสัมผัสกับบุคคลผู้อื่น ที่ท่านบอกว่าท่านเป็นพระสังฆาธิการ หรือท่านผู้เป็นคณาจารย์ หรือว่าท่านผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่ที่มีความรู้มาก ที่ท่านมาท่านมักจะแสดงตนว่าท่านเป็นไอ้นั่นบ้างท่านเป็นไอ้นี่บ้าง แล้วพวกท่านนั้นหลายก็ลองวัดจริยาของท่านวาจาที่ท่านกล่าวมาก็ดี จริยาที่ท่านกล่าวมาก็ดีท่านถึงสะเก็ดความดีในพระพุทธศาสนาไหม ถ้าทราบว่าท่านยังเข้าไม่ถึงสะเก็ดความดีในพระพุทธศาสนา ก็อย่าไปนึกว่าอะไรเขา เป็นแต่เพียงเราคิดว่าความชั่วอย่างนี้เราไม่ทำตามก็แล้วกัน เพราะว่าระเบียบปฏิบัติของพระสังฆาธิการนั้นมีมาก แต่ว่าพระสังฆาธิการส่วนมากท่านจะปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติของท่านหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ แต่ว่าเท่าที่พบพบมาจริงๆที่ท่านดีก็มีมาก แต่ว่าที่ท่านลืมดีก็มีไม่น้อย ฉะนั้นก็เป็นเรื่องของท่าน พวกคนใดทำดียกเป็นครูของเรา สิ่งใดที่มันไม่ดีจับขยี้ซะด้วยเท้า ไม่ใช่ไปขยี้เจ้าของนะ เขายี่ปฏิปทานั้น เอาเท้าเขายี่ความจริงเท้าเขายี่ดีไม่ดีมันติดเท้าเอาไฟเผาเสียเลย คำว่าไฟเผาคืออัตบะได้ความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปเข้าหักหาน ย้ายความชั่วทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาถึงใจของเรา มันจะพาเราเลวไปด้วยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ได้กล่าวว่าจงอย่าคบคนชั่ว จงคบแต่คนดี จงบูชาบุคคลที่ควรบูชาคือบุคคลที่มีความดีดีตั้งแต่สะเก็ดขึ้นไป อย่างนี้จัดว่าเป็นอุดมมงคลอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ตอนนี้อาจจะรวบรัดดีหน่อย ก็สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี